สวัสดีครับทุกคน นี่ครับผมกลายเป็นปูยักษ์ไปแล้วนะทุกคนตอนนี้นะฮะ ก็อยู่ game Grow Garden นะครับ วันนี้นะฮะจะมารีวิวปูยักษ์นะ ผมแลกกับน้องมานะครับ เป็นน้อง เอฟ ซี นะครับ แลกมาตอน Live นะ ผมแบบดีใจมากเลยได้ปูยักษ์ด้วยดูดิหน้าตาน่ารักไหม ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะดูนะฮะ หน้าตาโคตรน่ารักเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโด้เงินได้มากขึ้นหรือเปล่านะ หรือว่าได้พอๆกับตัวแบบเล็กๆเหมือนเดิมนะทุกคน ผมก็จะถอดตัวละครออกไปตัวหนึ่งแล้วกัน ถอดเป็นเอ่อปลาหมึกไปแล้วกันนะครับหนึ่งตัวนะฮะ ก็ปลาหมึกออกมาหนึ่งตัวปุ๊บ โอเคผมก็จะใช้เป็นนี่ครับ ปูยักษ์วางไปเลยครับ ปั้งนี่ฮะโอ้โหทุกคนครับดูครับ โคตรใหญ่อลังการงานสร้างนะฮะนี่ครับน้องเขาชื่อว่าตัวอะไรเอ่ยเดี๋ยวมาดูกันนะชื่อเล่นของเขาชื่อว่าแซมมี่นะทุกคนชื่อแซมมี่นะครับทุกๆห้านาทีนะฮะเขาจะวิ่งไปหาศัตรูเอ้ยไปหา player นะทุกคน โอ้ยขออภัยครับเขาจะวิ่งไปหา player นะฮะเพื่อขโมยเงินนะเจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยบาทนะทุกคนอ่านี่ฮะนี่แต่ถ้าเกิดเออเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเกิดเอ่อขโมยแล้วใช่ไหมครับมันจะทำให้เอ่อคนที่เราขโมยนะเงินไม่ได้หายนะครับเหมือนเป็นการก๊อปปี้เงินมานะครับทุกคนอ่าประมาณนี้นะฮะคือเจ๋งมากครับตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวมันจะวิ่งไปขโมยนะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อีกสี่นาทีถึงจะขโมยนะทุกคนต้องรอก่อนสี่นาทีนะระหว่างรอนี่ฮะผมเพิ่งเห็นนะ ผมเพิ่งเดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมเพิ่งเห็นตรงนี้นะครับว่าเอ้ยมันมีให้ทำด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะของนี้เก็บก่อนปึ๊บวิ่ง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 เดี๋ยวกด recall นี่ไปโอเคมานี่ครับทุกคนตรงนี้นะฮะมันมีผลไม้ใหม่มาให้ทำนะครับสามอย่างเลยนะนี่ครับมันจะทำเป็นเป็นพีชนะครับเป็นต้นอะไรเนี่ยอ่านว่าพีชหรือเปล่าไม่รู้นะครับ peace lily แล้วก็เป็นอะโลเวล่านะว่านหางจระเข้ทุกคนผมอยากได้นี้มากเลยแล้วก็เป็น กัวนาโบนาเอ้ยกัวนาบาน่านะทุกคนเป็นผลอะไรสักอย่างที่ต้องใช้ banana แล้วก็ stinky นะแล้วก็อันนี้เป็นผล stinky pear นะฮะในการทำประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ใช้แบบ summer coin นะครับเยอะมากเลยนะก็ต้องเก็บ summer coin อีกนะปัญหามาแล้วนะครับบอกเลยฮะความอยากได้จะก่อเกิดปัญหานะเพราะว่าเราต้องไปหาของนู่นนี่หาของนู่นนั่นนะครับทุกคน สิบหกวินะครับจะมาแล้วครับปูยักษ์ของเราจะออกไปลุยแล้วทุกคนมาดูกันนะฮะโอ้โหตัวโคตรใหญ่บักเอฟบักเอฟบักเอฟนะฮะนี่คือเวลาที่ปูเราจะออกเดินทางลุยนะครับ น่ารักมากนะเออผมไม่ได้ให้อาหารมันเลยเนี่ย ให้อาหารก่อนให้อาหารก่อน โอ้ปูยักษ์ผมเลี้ยงไม่ดีเลยนะครับอืมขอโทษขอโทษนี่ให้อันนี้เลยนะครับอันนี้ได้เยอะมากๆแน่ๆเลยนะครับมาดูกัน ฟีชไปเลยครับโอ้โหได้ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเยอะมากครับนี่ครับเดินละโอ้โหทุกคนดูดิ ดูแบบอลังการงานสร้างมากครับวิ่งเข้าไปกัดแล้วครับเข้าไปกัดเลย โจโดโจโดโอเคเข้าไปแล้วครับแล้วปูยักษ์ก็จะวิ่งตามผมมานะฮะใช่ไหมอ๋อไม่ครับเงินเข้าตัวผมเลยครับ อย่างนี้นี่เองนี่ฮะปูยักษ์ของเรานะครับ ไม่ธรรมดาจริงนะตัวนี้นะฮะมันน่ารักมากเลยดูสิแบบ ตัวมันใหญ่ตุ๊ตาตุ๊ตาเออดูดินี่เดิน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 น่ารักมากครับน่ารักมากนะฮะก็อันนี้มันมันแค่แค่มาอวดเฉยๆนะว่ามีปูยักษ์มาเข้ามานะผมแบบผมภูมิใจอ่ะเอ้ยผมเพิ่งสังเกตนะปูยักษ์มันมีแค่สองขาไงเนี่ยข้างละสองแล้วเป็นสี่ขานะทุกคนโอเคครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะทุกคนเดี๋ยวจะมีอะไรมาอวดอีกเดี๋ยวก็มาดูกันนะทุกคนก็ขนาดตัวไม่ได้ทำอะไรให้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะไม่ได้เงินเพิ่มเยอะขึ้นกว่าเดิมแบบมากๆอะไรขนาดนี้แต่มันก็แค่แบบช่วยแบบว่าให้มันดูเท่ขึ้นนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ part หน้าครับ